บ๊อบสั้นตัดเสร็จแล้วก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ วิธีตัดมีตลอดทั้งคลิปค่ะ บ๊อบสั้นหลังทุยตัดแล้วจะทำให้ผมดูหนานะคะสำหรับคนผมร่วงผมบางค่ะ สามารถตัดทรงนี้ได้นะคะ วิธีการตัดนะคะ พี่ศรีก็จะขึ้นทรงกำหนดความยาวส่วนของด้านล่างค่ะ พี่ศรีก็จะบิดบิดหมุนหมุนนะคะ แล้วก็ตัดตามความยาวที่เราต้องการนะคะ หลังจากได้ฐานความยาวส่วนของด้านล่างแล้วนะคะ ชั้นต่อไปค่ะ พี่ศรีก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ จะตัด ยาวกว่าชั้นแรกนิดเดียวนะคะ เราจะให้ปลายงุ้มเข้าค่ะ เราจะตัดยาวกว่าชั้นแรกหน่อยนึงค่ะ ไม่เยอะนะคะทุกคนแทบจะเหมือนเท่ากันเลยค่ะ ส่วนของด้านบนนะคะ ผมบางค่ะ พี่ศรีก็จะรวบมาด้านหลังนะคะทำเหมือนเดิมค่ะ ตัดให้ยาวกว่าชั้นเมื่อกี้น้อยนึงค่ะ เราบิดบิดหมุนหมุนแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือส่วนของด้านข้างนะคะ ยาวค่ะ แต่พี่ศรีไม่เอานะคะ พี่ศรีจะตัดเป็นบ๊อบสั้น บ๊อบ layer ความทุยไม่สูงมากนะคะ เราไม่อยากได้ส่วน ด้านข้างยาวนะคะ เราก็ตัดออกค่ะ เสร็จแล้วพี่ศรีรวบผมส่วนของด้านหน้ามาด้านหลังทั้งหมดนะคะ ตัดเชื่อมเพื่อสร้างความทุยส่วนของด้านหลังค่ะ หลังจากได้ความทุยส่วนของด้านหลังแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะหวีผมส่วนของด้านหน้าค่ะ มาด้านหลังนะคะ ใช้ส่วนความทุยของด้านหลังเป็นตัวเชื่อมค่ะ หาฐานบนฐานล่างนะคะ แล้วก็ตัดตรงกลางออกค่ะ เราก็จะได้ผมบ๊อบสไลด์ที่ชัดเจนขึ้นค่ะ สังเกตไหมคะ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผมก็จะดูงุ้มๆดูพองตัวนะคะ จากที่ลูกค้ามานะคะ ด้วยเรื่องว่าผมร่วงนะคะ ผมบางส่วนของด้านบนค่ะ อยากจะตัดผมสั้นนะคะ ลดการหลุดร่วงค่ะ อยากได้เป็นบ๊อบสไลด์นะคะ ที่ไล่ layer ไม่สูงมากค่ะ หลังจากตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะมาไดร์ค่ะ เช็คทรงแล้วก็เก็บงานนะคะ ส่วนของด้านหลังนะคะ ความทุยนะคะ ต่ำไปค่ะ พี่ศรีก็จะยกขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็กำหนดความทุยขึ้นอีกน้อยหนึ่งค่ะ ตัดไล่ชั้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ยกขึ้นนะคะ แล้วก็ตัดค่ะ เราอยากได้ตรง กลางสูงขึ้นนะคะ เราก็ตัดออกค่ะ เราก็จะได้ส่วนของด้านหลังทุยสูงขึ้นนะคะ หลังจากเรากำหนดความทุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะตัดเชื่อมค่ะ เราหาฐานบนฐานล่างนะคะ ตัดตรงกลางออกค่ะ แบ่งผมเป็นกลีบส้มนะคะ เราจะสร้างความทุยให้ชัดเจนขึ้นค่ะ ทำแบบนี้ทั้งศีรษะเลยนะคะ เราจะเช็คทรงนะคะ ว่าเราตัดสไลด์นะคะ ผมเชื่อมกันดีไหมนะคะ แล้วก็ต้อง ส่วนของด้านหน้านะคะ ก็หวีมาด้านหลังค่ะ ใช้เกณฑ์ความทุยส่วนของด้านหลังนะคะ เป็นตัวเชื่อมค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ บ๊อบสั้น บ๊อบทุย บ๊อบไล่ layer ค่ะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันเลยค่ะ ตัดเชื่อมส่วนของด้านหลังนะคะ แบ่งผมเป็นกลีบส้มค่ะ ตัดเชื่อมแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราจะได้ค่ะ เราจะได้ทรงผมสไลด์ที่ชัดเจนขึ้นนะคะ หลังจากเราเช็คทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมา เช็คความทุยอีกทีหนึ่งค่ะ โดยการรวบผมส่วนของด้านบนนะคะ มาด้านหลังตรงกลางค่ะ ตัดเฉียงๆนะคะ แล้วก็จะได้ ทรงผมบ๊อบทุยค่ะ ที่ชัดเจนขึ้นค่ะ เก็บขอบส่วนของด้านล่างนะคะ หลังจากที่เราเช็คทรงเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะเก็บขอบส่วนของด้านล่างนะคะ เก็บขอบส่วนของด้านล่างนะคะ ลูกค้าก็ต้องก้มหัวนะคะ ก็จะทำให้เราตัดผมง่ายขึ้นค่ะ เช็คชั้นผมค่ะ บ๊อบสั้น บ๊อบทุย บ๊อบสไลด์ บ๊อบไล่ layer ค่ะ สำหรับใครที่ผมน้อยนะคะ สามารถตัดทรงบ๊อบได้ค่ะ ส่วนใครที่เคยไว้ผมยาวนะคะ อยากตัดผมสั้นแต่ไม่รู้ว่าจะตัดทรงไหนนะคะ ก็สามารถที่จะตัดบ๊อบสั้น บ๊อบทุย บ๊อบไล่ layer ได้เหมือนกันค่ะ บ๊อบสั้น บ๊อบทุย ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ จากที่ผมบางๆนะคะ ตัดเสร็จแล้วก็จะดูผมหนาขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะ ร้านจอมศรีซาลอนพระปิ่น 5 นะคะ อยู่หมู่บ้านพระปิ่น 5 ค่ะ ถนนเอกชัย ซอย 109 นะคะ ร้านอยู่ตรงข้ามโลตัสค่ะ เข้ามาในซอย 109 แล้วนะคะ ทุกคนขับมาเรื่อยๆค่ะ ร้านพี่ศรีจะอยู่ประมาณกลางๆซอยนะคะ ตัดผมเสร็จเราก็ต้องมาไดร์ตัดแต่งทรงก่อนนะคะทุกคน เราจะได้รู้นะคะว่า ผมที่เราตัดไปนะคะ สวยเข้าทรงดีหรือไม่นะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้บ๊อบสั้น บ๊อบทุย บ๊อบไล่ layer แบบนี้ค่ะ จะดูหนาๆพองๆนะคะ หลังจากข้างหลังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดเชื่อมส่วนของด้านหน้าตามความยาวที่เราต้องการนะคะ เราก็จะได้บ๊อบสั้น บ๊อบทุย บ๊อบไล่ layer ค่ะ เราชอบสั้นแค่ไหนเราก็ตัดได้นะคะสำหรับส่วนของด้านหน้าค่ะ บ๊อบสั้น บ๊อบทุย บ๊อบไล่ layer ค่ะ